สวัสดีครับทุกคน กินข้าวเย็นครับผม เดี๋ยวได้กะเพราหมูสับนะครับ กับ ไข่ดาวนะครับผม เลยเช็ดมือเลย เช็ดมือดีกว่า
จากจากโคได้ใช่ไหมเนี่ย
จำได้
โคตรสวยนะ
คนสวยอ่า
หอเลย โคหอม
หอมไหม
กลิ่นหอมมาก
เฮ้ยพูดบอลเดี๋ยวเข้ากล้อง อืม ลำได้จ้ะ
แต่ก็โหข้าวโหหนูเนี่ย
วันนี้แม่บ้านทำกับข้าวทุกคนนะแม่บ้านก็ไม่สบายเป็นหวัดนะ อากาศอากาศเปลี่ยนบ่อยนะเดี๋ยวฝนเดี๋ยวร้อนนะเดี๋ยวทำให้คนไม่สบาย ตอนนี้ร้อนก็ร้อนจัดเลย เห็นกล่องเล็กน้อยแต่น้อยๆครับเยอะเหมือนกัน ฝนตกก็อากาศเย็นดีอยู่นะทุกคนนะแต่พอหยุดตกทีนี้ ร้อนสุดๆเลยนะนะ อากาศบนโลกบนโลกเราก็เปลี่ยนแปลงทุกวันนะครับนะ ปีหน้าก็ยิ่งจะร้อนกว่านี้อีกนะครับนะ จะร้อนขึ้นทุกปีทุกปีนะครับ รวมถึงเรื่องของภัยธรรมชาติด้วยนะครับก็จะมาทุกปี นะครับนะ อร่อย โอเคผมก็ แค่นี้ก่อนนะทุกคน กินข้าวก่อนครับผม ค่ำคืนนี้นอนนอนหลับฝันดีกันทุกคนนะครับ สวัสดีครับผม